สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องจากช่องช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเฟสกับ ช่วงแลงๆค่ำๆตอนหัวค่ำครับ มีอะไรบ้าง ค่ำคืนนี้รัวนอนอีกแล้วครับ นี่การกล้วยก็จอดอยู่นี่ เดี๋ยวจิพาไปเบิ่งพญธรรม แหกหมานมิวสิกครับขาโหดครับโหดขนาดใดลองไปชมดูครับพี่น้อง มันเป็นจังได เอาบอกให้พี่น้องฟังมึงดู ยามนั้นก็ หาตู้ว่าแต่เฮาจูนเคียงบ่ดี จูนเคียงยังไดดังบ่คือทั้งหน้า แล้วมันเป็นจังไดล่ะบัดนี้
บ่แม่นดอกครับ มันบ่แม่นจูนบ่ดัง
เดี๋ยวจะว่าเฮาคุยกันก่อนจะพาให้พี่น้องได้เบิ่งเดี๋ยวให้พาพี่น้องไปเบิ่ง
ก็คือ เราไม่ได้อยู่กับมันนะครับ
เนี่ยอยู่น้ำไผซั่นน่ะอยู่น้ำเมีย
เราไม่ได้อยู่กับมันก็ดอกกระเดียครับ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาดูแลเขาครับเขาก็เลยทำร้ายเราครับ เพราะเราไม่ดูแลเขาเขาก็เลยทิ้งเรา
เนี่ยคือกันถ้าเขาบ่ใส่ใจเขาเขาบ่ใส่ใจเขาเขาก็บ่ได้ใส่ใจเขาคือกัน
สิเด้สวนกันไอ้น้อยมื้อนี้เอาบ่เฮาอะ ไอ้น้อยก็บ่ว่าง มื้อดูไอ้น้อยมึงเอาบ่ผมบ่ว่างบ่ได้นะ
เนี่ย
มันเป็น2มื้อ3มื้อ4มื้อเอาไปงานเลยไปรถตกหลุมตกห้อง ไปหน้าไปหลังมันนะ ฮักพังสลายมา
พาพี่น้องไปเบิ่งดูบัดเนี่ยมันเป็นจังได บอกแล้วบ่ฟังอ่ะ พี่น้อง เบิ่งอันนี้
ยังมายังว่า
มันที่ดังจังได้พุ่นน่ะตัวมันยังอยู่แต่มันบ่หลุดออกจากกันซั่นด้วยเนี่ยดอกลำโพงเนี่ย
พูดแล้วมันหลุดแล้วพูดแล้ว
โอ้เตี่ยหลุดปะว่าพี่น้องมันเป็นจังซี่ครับ เพราะนั้นว่าทั้งหลังบ่ดังทั้งหลังบ่ดังซั่น สร้างจอยไปฟังอ่ะอู้ทั้งหลังของเราบ่ดังเลยซั่นเอ้ามันแม่นบ่อู้ซั่นพูดอะไรอีกอ่ะพี่น้อง มึงดูเอา
แต่มันบ่เรียนออก
เบิ่งสภาพเหตุการณ์นู้นพุ่นน่ะโอ้ยพ่อใหญ่ถามมาดีว่านั้นแต่มันบ่ดังบ่ดังพุ่นน่ะอันนี้กำลังเหิบอีก เหิบเบิดทุกดอกครับพี่น้องเนี่ยมึงดู งะออกเบิดทุกดอกเลยนะเอา
ตู้ลำโพงชุดนี้ตั้งแต่สมัยเป็น
เดี๋ยวให้เบิ่งข้างล่างโอ้ยก็ที่หลุดออกคือกันเนาะเนี่ยก็เฉพาะมันบ่ดังนะมันหัวออกเบิดเนาะ
หัวเบิดสุดดอก
เนี่ยเบิดสุดดอกเลยด้วยเนี่ยว่า
ทั้งยังเดี๋ยวเนาะ
โอ้ขาทั้งอย่างเดียวเนาะโอ้ พูดน่ะ พูดน่ะ
อัน
คักบ่พี่น้อง
มันบ่ได้เปิดแฮง
มันบ่
ขี่รถตกหลุมแฮงซื่อ
ติ โอ้ยขี้ร้าย
มันบ่ได้เกิดจากการใส่เครื่องขยาย
นี่แหละครับของแท้ครับนี่เขาเอิ้นว่าของแท้เขาจะทำของแท้ครับขาโหด
มันบ่ได้เกิดจากเครื่องขยายแฮง
โอ้มันเป็นจังซี่ เก็บเดี๋ยวกะติบ่พากันมั่งเบิ่งดอกนี่เนี่ยตอนแรกอะ
มา
มั่งอีพากันมั่งเบิ่งแค่2ตู้ครับ
ผมตั้งใจมาก
บัดย่างออกไปทางหน้าเห็นตั้งแต่ดอกเห็นตั้งแต่แม่เหล็กแล้วเอิ้นสร้างออกมาเบิ่งซะดิ โอ้ยกะสะพอ ตายตายตาย ได้แก้ไขใหม่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยได้แก้ไขใหม่เบิดเลย
โอ้แต่ยังว่าเขามาทำระบบใหม่เนาะ
ก็เข้าใจ
มาเข้าลงปัวเนาะ
เขาลงปอติ
ครับเข้าลงปัว มื้อนี้
ตอนแรกว่าที่เฮ็ดจากมือ
ตอนแรกว่าสิเฮ็ดอยู่มื้อหนึงครับ
สองมือเออเอาเจ้าเฮ็ดมือหนึงผมให้เจ้าสองมือตอนแรกอะ
เฮ็ดสอง
บัดนี้นี่ก็กลายเป็นสามมือ
บัดนี้เฮ็ดไปเรื่อยไปครับเพราะว่ามันมาเข้าหมอดี
นั่นน่ะเข้าหมอดี
เข้าหมองดีเพิ่นแนะนำดีครับ เขาก็ต้องฟังเพิ่น
ตัดทิ่มเบิดเลยพุ่นน่ะอัน
แล้วเขาก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่นครับเพราะว่า
เหล็กคางอะ
คันบ่ดีเพิ่นบ่มีงานซุมื้อหรอกครับพี่น้อง
เนี่ยครับเบิ่งสภาพเหตุการณ์ดู12ดอกแล้วอยู่ดอกอยู่ในตู้นะ
เหลืออยู่ดอกเดียวครับ
เดี๋ยวอยู่
ดอกเดียวมันรวมนะดอกเดียวนั่น
ดอกเดียวที่บ่รวมครับแสดงว่า
ผ้าดังไงตึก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 
ได้ยิงอันนั้นแหละ
นี่
<laughs> โอ้ขี้ร้ายพญทำว่าติ บัดที่นี่ เฮ็ดแล้วดังดีแท้แน่นอนครับว้ายหลุดเบิด
ยังดูดอ่ะ
อ๋อจักแล้ว
คนสมบัติ
เออ <laughs> สะเทียนยันนี่ยังกันไป ไอ้ตึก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 
โอ้เงินบ่เนาะ
คักอีหลีถ้าเบิ่งบัดเนี่ย
เอาให้มันสมคำคุยเด้อลูกพี่
ว้าย
เอาคุยไปหลายคน
ปานนั้นว่าโอ้มันดังบ่เท่ากันไหม มันดังบ่เท่ากันไหม ได้รถทั้งหน้าใส่ทั้งหลังว่าซั่นว่า
พ่วงใส่แล้วเนาะ
อันนี้ดังได้จังได๋พุ่นน่ะดอกลำโพงเอา
ก็ดัง
ก็ซ้ำว่าเอาดอกเขาซ้ำเอาดอกลำโพงไปห้อยฝาเปิดด้วยน่ะพี่
อ๋อ
แม่นบ่
ยอมรับหมดแล้วไหมอะไรยอมรับ
นั่นน่ะ จังซี่ล่ะเองมาจังซี่ล่ะเองมา เดี๋ยวพาไปเบิ่งลูกพี่ออ ลูกพี่ออเฮ็ดหยัง กักกึกกักอยู่ผู้เดียวน่ะเฮ็ดถือบ่นั่นน่ะ มึงวางยาแล้วด้า มึงจะไปหาวางยาแล้วด้าดิตัวเราไม่ได้ทำอ่ะ
ให้ดีแล้วให้ได้แล้ว ให้หน้างานเลย
นี่ครับหรือเฮ็ดไว้เฮ็ดห้องแอร์ให้เพิ่นดีเนี่ยมื้ออื่นเพิ่นสิมื้อฮื้อจ้ะเพิ่นนี้ติดแอร์
วันที่ 31ครับ
ที่ 3 31จ้ะ
31ผมขี่มานี่อีกครับเพราะว่าไปออกงานมาละ3 มื้อต้องมาตรวจสอบเช็คสภาพอีก
แต่ว่าเอาแอร์อันเก่าใส่ไปก่อน
ได้ครับบ่เป็นหยังครับแอนเก่าก็ไปตั้งจอหน้าได้ทางหน้าได้ยืนช่วยได้แบบนี้
มันก็บ่ได้อิหยังฮ้อนกระดอกกระเดียดอก
ครับแต่ห้องมันใหญ่
นี่ครับเขาเบิกก็บ่เอาเขาเบิก เดี๋ยวเอาเขาเบิกมาใส่ให้มันเต็ม
บ่มื้อเช้าเขาเรียกมาให้ มื้อเช้าเขาไปเอาเองเขากลับมาจากโคราชแล้วอ่ะ
เนี่ย เนี่ย
อย่าไปเอาถอดออกถอดอะไรเสียหลาย
เนี่ย
มันบ่แม่นแนวนั้น
เนี่ยแนวใด เอ๊ะเป็นพยาบาลเนี่ยเว้าพวกหลอกแกกแหลกให้มันมีเงื่อนงำเนี่ยจังไดวะ
โว้เสียผ้าเสียผ้าเปลี่ยนดุนะถอดออกถอดเข้าไปเที่ยวโอ้ไม่ใช่เลยแบบนี้ไปเปลี่ยนไม่นะ
ฮะ เจ้ โอ้
อหย่างก็เกิดขึ้นได้แล้วผิดพลาดกันได้ถ้ามีเวลา แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้บารมี ลูกพี่ใหญ่แหละช.ช้างมิวสิกบารมีอาจารย์นอบารมี อหย่างก็
กอบเกตทิพย์ด้วยเก็บกอบเกตทิพย์เนี่ย
ช่างก๊อฟเกียรติทิพย์ ก๊อฟเกียรติทิพย์จัดให้ ถ้าบ่มีเราบ่แล้ว
มันบ่มาน่ะมันมาเนี่ยค่ำๆเนี่ย
ถ้าบ่มีพวกเรานี่บ่แล้วเลยเพราะว่าเราทำงานเป็นทีมทีมเขามีเท่านี้เขาต้องสู้เท่านี้
มีทำนี่แหละ
เออ
มีสองสามคนนี่แหละ
หนักแน่นหนักหนามันเฮ็ดเท่านี้แหละเฮ็ดจังไดแล้วเฮ็ดจังไดล่ะ
ก็แก๊กก็แก๊กอยู่นี่ ค่อยๆเฮ็ดไป
นี่
เฮ็ดฟ้าวไว้
เกิดมาน่ะมันบ่คือกันเด้น่ะ มันบ่เท่ากันคือจังนิ้วนี่ละ
จ้ะ
แต่เราก็ต้องสู้ เกิดมา ภาระหน้าที่การงานน่ะมัน อยู่นำหานิ้วนี่เลยนะ
จ้ะ
ผู้สูงผู้ต่ำผู้ดำผู้ขาวผู้เตี้ยผู้สูง
จ้ะแล้วใส่นิ้วใดหลายกว่าหมู่
ฮะ
ใส่นิ้วใดหลายกว่าหมู่
เด้อ
นั่นน่ะนั่นน่ะ เบิ่งดูเบิ่งดูพุ่นน่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะของแท้ว่ะพี่น้องพี่น้องของแท้
ไข่เขาเป็นสิแหละไข่เขา เป็นสิมันถึงบ่แม่มแม่มแม่มสิแหละ
จ้ะ
เขาคนบริสุทธิ์อยู่นำบ่ได้ไข่น่ะ
จ้ะมันเป็นหยังเหรอ
ฮะ
มันเป็นหยัง
มันอยู่บ่ได้เพราะว่า มันหนักอกหนักใจแบบรับบ่ได้จังซี่นะ
จ้ะ จ้ะ
พวกนี้มันต้องมีอาบยาพิษจักหน้อย
FC ถามหาได้คำพญาธรรมบ่มานี่ พญาธรรมบ่มาหาหรืออาจารย์เด้ สงอยากมี FC บ่เด้เดี๋ยวนี้ธรรมดาหรือพญาธรรมอ่ะ
ไป ฝากติดตามด้วยนะครับมื้อนี้ดีใจอะไรครับไปเปิดเบิ้งเพจไปเปิดเบิ้งช่องเจ้าของแม่เนาะ กดติดตามขึ้นเป็นร้อยเนาะโอ้ดีใจเลยเว้ย
ของแท้
พวกกับจันออยู่เนี่ย ด้วยบารมีหัวหน้านี่แหละใส่นามสกุลแล้วเนาะใส่ชื่อแท้แล้วเนาะ ขอบบุญขอบคุณเนาะ พี่น้องของญาติติดตามรับชมรับฟังเสียงจมเสียงบน เสียงตลกปวกหาไป
แม่น
บางทีก็มีสาระบางทีก็ไร้สาระ
ขี้โม้ก็หลาย
อดซาฟังเอาอดซาฟังอย่างก็ แต่หมอลำเพิ่นว่าก็อดสะเงินกินคาตังสิงอดสะเงินกินยิ่งตังกระต่ายหลายเอ้ยอดสะฟังเสียงคนผู้ให้ซ้ำพ่อชอช่างคนผู้ดี
ครับ เออแหละ <laughs> มาตรฐานบ่พี่น้องมาตรฐานบ่ ของแท้
ของแท้ครับ นี่ครับรุ่นก่อตั้งครับ รุ่นก่อตั้งของชอช้างมิวสิกเริ่มต้นคือสัญญาซาวแอนไลท์ชัยภูมิ
อันนี้ล่ะ นี่แหละสัญญาซาวซิสเต็มอะ
นี่ ก่อนจะมาเป็นช้าง อย่างก็
ช้างออดิโอ
ช้างออดิโอก็ต้องเป็นสัญญาก่อน
งาน
สัญญาเมื่อสายันเมื่อก่อนดังๆน่ะ ก็แล้วก็ ไม่เขาลืมสัญญาไอ้เขาลืมสายันใช่ไหม เลยมาเป็นช้างออดิโอ ถึงทุกวันนี้นะครับ ประวัติเพิ่น
แต่นี่เราบ่ได้หลับได้นอนอีกอะบ่ได้กินฮอดข้าวฮอดน้ำเฮ็ดเครื่องอันนี้
ยังบ่
งมเฮ็ดอยู่สอดแจ้งแต่ก่อนน้ำมันหลายแต่ว่าโดนแล้วเด้
มันบูด้วยแหละ
โดนแล้วเด้เครื่องอันนี้
โอ้
บ่แม่น
บ่ต่ำดอก15 ปีอะ
เนาะแม่นประมาณนั้นน่ะ
20 ปีไปตั้งปีไป
ถึงบ่
โอ้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยเป็นคอนไว้พุ่นเนาะ
โดนเติบอยู่แล้วเนาะ
ตั้งอยู่วัดพญเพียน BWC กลางสองไหม
อา
จะว่า
อา
สมัยละมอนหมออีแดงคำแดง
อืม
<laughs> ต้องมาเลย
<laughs> ไม่ใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยบุญเนาะ
พุ่นเนาะประมาณนั้นเนาะ
ดังเท่าซึ่งมือนี่แล้วเนาะ
โอ้คักๆๆตอนนั้นน่ะ
เปิดแล้วนี่ก็ดังแล้วนี่แล้วไม่ใช่มาล่าก็ถามหาแถวโคกพุ่นละ
แต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นน่ะใส่แหลกข้างละ6แท่นไปวางอยู่นำข้าง
จนผมเงืดแล้วเนาะ
เวทีคนเงินเนาะ
จนผมเงืดแล้วเอาหิวหูกโรกโรไปเลยเชียงขยายนี่ได้ปะวะเอ้า
อืม
มันดังได้จังนี้เนี่ย เชียงทอย ขี่เล็บแมวน่ะสนุกหกเชียงนะเปิดขึ้นอายุบ่ได้อะ
ตึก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 อะ
อัน W
ตู้ W เมตร20อะ ดากจ้อมอะ
WC ดอกเนาะ กลางสองดอกเนาะมันนี่เป็น
สองตู้อะ
W ฐานสาม
อา
นั่นบ่ตั้งกลางหนึง
อา แม่น
แล้วก็เป็นเสียงกลางเหลี่ยมอยู่ข้างกันบ่ล่ะ
เออ เออคือดังเฮ้ยตะกี้ฮะ
จำบรรยากาศนั้นเลยนะโอ
ก็บ่ได้เฮ็ดดีเลย้อิหยังเดะคือดังวะ
ตำหัวอกตำหัวใจพ่อใหญ่หลายล่ะเท้าเอ้ยสันมา
เออ
ผ่อนเบียดลงอย่างน้อยเนี่ยสัน
อืมคักอีหลี
กลางแหลมกระเสียบอยู่ดอกครับพ่อใหญ่อดใจบ่ได้มันต่ำใจพ่อใหญ่แห้งสันมา
น่
โอ้ยคักหลาย
อืม
เชียงตะกี้มันเป็นเชียง1,500เนาะทวินบิดเนาะ
แม่น ตึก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 อะ
ซื้อมือนี่จักมันเชียงอยู่บ่10,000 วัตต์ 20,000 วัตต์บ่ล่ะ โอ้ ดังมามุมบ้านเนาะ
บ่สู้อันเก่าเนาะบ่สู้แต่กี้เนาะ
ว้ายอันเก่าพุ่นล่ะดัง ดังอันถามทงถามท่าเนาะ ตะกี้อันร้องเชียงอยู่บ้านเจ้าผมเลยโทรมาถามเจ้าเนาะเจ้าเห่ยียบกระเดียงแต่ลูกพี่ยังมาอยู่เนาะ
อา แม นๆๆ อืม
อยู่ทงนะอยู่กลางทงแบบว่ามันอันโล่งๆนะ
มันโล่งมันโล่ง
ได้ถามกันอยู่เด้แต่เดี๋ยวนี้
แต่ สมัยนี้บ่ไปบ่ฮอดดอก
บิดอิมซิม
มันเป็นอิหยังบ่รู้อะ
มันเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ที่ทำให้ ซอบหูเข้ามา
อา
พื้นที่ซอบเข้ามา
อา
นะครับ
โดยที่บ่ไปรบกวน
อันนี้เป็นสาระที่บ่ได้เป็นรบกวนเราสามารถทำได้ในกักบริเวณ
อา
เขาเรียกว่าเอาเฉพาะพื้นที่เนาะเขาเรียกว่าเอาเฉพาะพื้นที่ได้
อา อืม
ครับนี่ด้วย เรื่องของดิจิตอลเข้ามาแต่ก็มันเป็นอนาล็อกเนาะเป็นอนาล็อกหมุนอย่างเดียวครับ
อนาล็อกเด้หมุนเอาเด้แต่ก่อน เอ้
เข่งโซเข่งโซเข้าไปครับเป็นสั้น
เออ
ชิงสู
อืมขายแต่หม้อบ่แล้วจักเที่ยเนี่ยสองมื้อแล้วเนี่ย
มาที่นี่อัน ตะเกียนอย่างก็
อา
EQ Mix มี4อัน ก็ไปหาหมู่6ก็ไปหาหมู่8พุ่นเด้
อา พู้นแหล้ว
ให้มันเสียให้มันตึบอ่ะ
อืมคัก อันว่า
มันเป็นยุคพัฒนาที่มือนะ
อา
พัฒนาไป เฮ็ดไป
เฮ็ดไปซั้นแหล้วเราเฮ็ดหาไปเฮ็ดหาไปซั้นแหล้วเราบ่
ครับสู้ไป อาชีพไผอาชีพมันดอกเนาะนะ
แม่นเราบ่รู้เดะเราก็เฮ็ดหาซั้นเนาะ อืม
เพิ่นมีอาชีพหนึ่งเราก็มีอาชีพหนึ่ง
นี่ครับ
เฮ็ดไปตามความมัก
เว้านัวหัวม่วนกันไปครับพี่น้องผู้ใหญ่ทำเราก็โม้ไปซั้นล่ะบ่มีหยังดอก
บ่มีหยังดอกคนนะบ่มีหยังกับผู้ใดหรอกครับ
เออสบายง่ายๆ
รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆแหกหมานมิวสิกออนทัวร์นะครับ
แม่นแล้วฝากกดไลก์กดแชร์พี่น้องด้วยเนี่ย
แล้ว สโลแกน
เนี่ยคลิปเนี่ย
ฝากไว้จังไหน
ก็จบคลิปแล้วเด้เนี่ย
โอ้
ถ่ายคลิปแล้วเนี่ยถ่ายคลิปแล้วเด้เนี่ย
ฝาก ช่องน้อยๆหน่อยครับช่องชอช้างมิวสิก Official ครับแล้วก็อย่าลืมฮาดไปหาแหกหวาน Channel ด้วยนะครับพี่น้อง
หากไปเลยดิ
ฝาก <laughs> กดไลค์
หากไปเลยดิ
กด Subscribe กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดกระดิ่ง กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเราไม่ค่อยมีอะไรกับใครหรอกครับ แต่มีแต่คนอื่นมามีอะไรกับเรา เพราะเรารักทุกคนครับ จุ๊บๆ บ๊ายบาย
ด้วย